สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ก็เจอกับลุงเนียงอีกแล้วครับท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ลุงเนียงก็เอาเลขเด่นล่าง2ตัวมาตัวนะครับ เด่นล่างเท่านั้นนะครับ ไม่เกี่ยวกับบนนะครับ อันสูตรนี้ เป็นสูตรเด่นล่าง เป็นสูตรเก่าที่ลุงเนียง เอามาลงให้แล้ว2งวด งวดนี้เป็นงวดที่3ลงมาแล้ว3งวด งวดนี้เป็นงวดที่4นะครับ ก็ เข้ามาทั้ง3งวดเลยนะครับ มาดูงวดที่4จะ เข้าหรือไม่นะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมนั้นมารับชม ดูนะครับ เอาละครับ ก่อนจะเข้าเรื่องตามธรรมเนียมเราก็มาดูคำเตือนก่อนเช่นเคยนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ เอาละครับ ที่นี้เราก็มาเริ่มต้นกันเลยนะครับ สูตรนี้วิธีทำนะครับ สูตรทุกสูตรนั้น ลุงเนียงจะเน้นสูตรที่คิดง่ายนะครับ จะไม่เอาสูตรที่ซับซ้อนมา ให้ท่านผู้ชม นะครับ จะเลือกเฉพาะสูตรที่ไม่ซับซ้อน คิดง่าย แม่นยำเท่านั้นนะครับ มาดูวิธีทำเลยนะครับ ก็ตั้งรางวัลที่1ลงไปทั้ง6ตัวเลยนะครับ แล้วก็ เลขท้าย2ตัวล่างที่ขาดไม่ได้ก็คือ3ตัว หมุนครั้งที่3นะครับ มันมีหมุน4ครั้งนะครับ เอาหมุนครั้งที่3นะครับ มา ตั้งลงไปนะครับ อย่าลืมนะครับ หมุนครั้งที่3เท่านั้นนะครับ แล้วก็บวก5คงที่นะครับ วิธีทำก็คือเอา หลัก หมื่นบวกกัน2ครั้งแล้วก็มาบวก 1มาบวก หลักพันนะครับ แล้วก็มาบวก หลักหน่วย2ครั้งแล้วก็มาบวกหลัก ร้อยหมุนครั้งที่3 1ครั้งแล้วก็บวก5คงที่นะครับ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นั้นให้บวก3นะครับ แล้วก็จะได้ เด่นล่าง2ตัวมาตัว นะครับ มาดูกันเลยนะครับ เช่นงวดนี้นะครับ7 2เป็น4ก็คือ4นะครับ4บวก1เป็น5 5บวก2ก็คือ2 2ครั้งก็คือ4 5บวก4ก็เป็น9นะครับ9บวก7ก็เป็น16 16บวก5คงที่ก็เป็น21นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ1นะครับ1บวก3ก็ได้4นะครับ งวดต่อมา2ตัวล่างออกอะไรครับออก91นะครับ91 1มาเข้าตัวไหนครับ1มาเข้าหลักหน่วยล่างนะครับหลักหน่วยล่างมาเข้า ก็คือ1นะครับก็ผ่านนะครับงวดนี้ อันนี้ล่างเท่านั้นนะครับไม่เกี่ยวกับบนนะครับ งวดต่อมานะครับ1 2ครั้งก็คือ2 8 2ครั้งก็คือ6นะครับ2บวก5เป็น7 7บวก6เป็น13 13บวก6เป็น19นะครับ19บวก5ของที่ก็เป็น24นะครับ24ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ4 4บวก3ก็ได้7นั่นเองนะครับ งวดต่อมาหวยออก2ตัวล่างก็คือ4 6นะครับ4 6เข้าที่เลขอะไรครับเข้าที่เลข4นะครับเข้าที่เลข4ถูกนะครับ งวดต่อมานะครับ2 2เป็น4อันนี้ก็2 2เป็น4 4บวก0ได้4 4บวก4ก็เป็น8 8บวก3ก็ได้11 11บวก5ก็เป็น16นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ6 6บวก3ก็ได้9นะครับ งวดต่อมา2ตัวล่างออก6 6นะครับ6 6 6ก็มาเข้าทั้งหลักหน่วยหลัก10เลยนะครับ2ตัวเลยครับ6ก็ผ่านนะครับงวดนี้ ทีนี้มาดูงวดต่อมานะครับงวดต่อมา2 2ก็เป็น4อันนี้2 2ก็เป็น4เหมือนเดิมนะครับ4บวก7เป็น11 11บวก4ก็เป็น15 15บวก4ก็เป็น19 19บวก5คงที่ก็เป็น24นะครับ24ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ4 4บวก3ก็ได้7นะครับงวดต่อมาหวยออก ข้างล่าง2ตัว ก็คือ4 4นะครับ มาทั้ง2ตัวอีกแล้วนะครับ4ทั้งหลักหน่วยหลัก10นะครับ งวดต่อมานะครับ3 2ครั้งก็คือ6 6 2ครั้งก็คือ12ก็ได้2นะครับ6บวก1เป็น7 7บวก2ก็เป็น9 9บวก9ก็เป็น18 18บวก5ก็เป็น23นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ3 3บวก3ก็ได้6งวดต่อมาหวยออก2ตัวล่างก็คือ6 3นะครับก็เข้าทั้ง2ตัวเลยนะครับ ทั้ง6และก็3นะครับ มาดูงวดต่อมานะครับ5 2เป็น10ก็คือ0 0 2ครั้งก็คือ0 0บวก7ได้7 7บวก0ได้7 7บวก7ได้14 14บวก5ของที่ก็เป็น19นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ9นะครับ9บวก3ก็ได้2นั่นเองนะครับงวดต่อมา2ตัวล่างออกอะไรครับออก91นะครับ91ก็ปรากฏว่า9ก็มาเข้าหลัก10นะครับ9ก็มาเข้าหลัก10ทีนี้มาดูงวดต่อมางวดที่ผ่านมานี่เองนะครับได้อะไรนะครับ5 2ก็เป็น10ก็คือ0 7 2 14ก็คือ4 0บวก1ได้1 1บวก4ได้5นะครับ5บวก2ก็ได้7 7บวก5คงที่ก็เป็น12ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ2 2บวก3ก็ได้5นะครับ งวดต่อมา ออกอะไรครับออก8 5นะครับ8 5ก็5ก็มาเข้าที่หลักหน่วยนั่นเองนะครับ ก็มาเข้าที่หลักหน่วยนะครับ ยังไม่หลุดนะครับสูตรนี้นะครับยังไม่หลุด เป็นเลขเด่นล่าง2ตัวมาตัวนะครับ ทีนี้เรามาดู งวดประจำวันที่30เดือนธันวาคม2566ว่า เลขเด่นล่าง2ตัวมาตัวนั้นจะได้เลขอะไรนะครับ5 2เป็น10ก็คือ0 7 2 14ก็ได้4นะครับ0บวก6ได้6 6บวก4ได้10 10บวก9ก็เป็น19 19บวก5ก็เป็น24นะครับ ก็ได้4นะครับ4บวก3ก็ได้7เอาละครับ ทีนี้ เลขเด่น2ตัวมาตัวล่างงวดนี้งวดประจำวันที่30เดือนธันวาคม 2566นะครับ เลขที่ได้ก็คือ 4 แล้วก็ 7 นะครับ สูตรนี้ สถิติ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ทั้งหมด 9 งวดนะครับ สถิติย้อนหลัง แต่ลุงเนียงมาเริ่มลงให้ 4 งวดย้อนหลังนะครับ ก็เข้ามาทุกงวดนะครับ 1 2 3 แล้วมาดูงวดที่ 4 นี้จะเข้าหรือไม่นะครับ 3 งวดย้อนหลังที่เริ่มลงให้ก็คือเข้ามาทุกงวดนะครับ แล้วมาดูงวดที่ 4 จะเข้าเดินต่อหรือไม่นะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมนั้นใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ สูตรทุกสูตรนั้นมีเข้ามีหลุดนะครับ ไม่มีสูตรไหน 100% นะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมพิจารณาก่อนตัดสินใจนะครับ เอาละครับ คลิปนี้ลุงเนียงก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังใช้นะครับสำหรับลุงเนียงเองก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ